สวัสดีทุกท่านนะคะ สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ สาวขอนแก่นถ่ายไว้วันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หรือจะเรียกว่าเมื่อวานกับวันก่อนนะคะ ที่ถ่ายไว้ ค่ะ คลิปวันนี้นะคะ สาวขอนแก่นและก็ครอบครัวค่ะ ร่วมกันจะไปทำบุญหาคุณยายประยูรนะคะ ยายประยูรผาบสีมาค่ะ ก็คือเป็นน้องสาวของคุณยายนั่นแหละค่ะ ที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ค่ะ พวกเราทุกคนในครอบครัวนะคะ ก็ได้ร่วมกันค่ะ สร้างกุฏิถวายให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็คือคุณยายประยูรผาบสีมาของเรานั่นเองค่ะ เงินส่วนหนึ่งก็มาจากน้ำพักน้ำแรงที่คุณยายประยูรได้เก็บรวบรวมไว้นะคะ ก็เอามาสร้างกุฏิถวายให้ค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็มาจากญาติพี่น้องในตระกูลของพวกเราค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเย็นของวันที่ สิบเจ็ด ค่ะ เราก็มาเตรียมกับข้าวไว้บางอย่างค่ะ เพราะว่าเราทำกับข้าวสามอย่างนะคะ ไปวัดก็มีทำแจ่วบองค่ะ แล้วก็ทำ เอ่อ นึ่งปลาลวกผักนะคะ แล้วก็แกงเขียวหวานค่ะ เราก็มาเริ่มต้นจากการแกะหอมแดงอะไรต่างๆ เตรียมไว้นะคะ เพราะว่าถ้าทำตอนเช้าคือจะยุ่งมากค่ะ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ เอามาเตรียมล้างไว้เลยค่ะ ใบแมงลักนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็มะเขือสำหรับแกงเขียวหวานค่ะ ตัวนี้ก็เป็น เอ่อ ยอดฟักทองนะคะ สำหรับเอาไว้ทำผักลวกผักนึ่งค่ะ กินกับแจ่วนะคะ นี่ค่ะ ยอดฟักทองนะคะ ลอกเปลือกเอา เอาเยื่อที่เขาอยู่รอบนอกอะค่ะ ออกแล้วเรียบร้อยค่ะ ล้างทำความสะอาดไว้แล้ว รอนึ่งพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นบวบงูค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่คือหมากน้ำของเรานะคะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะเรียกว่าหมากอะไรกันค่ะ เอาไปนึ่งรวมกันกับผักนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเช้ามืดของวันที่ สิบแปด นะคะทุกคน แม่ก็ตื่นมาก่อนค่ะ แม่ก็มานึ่งปลานะคะ ปลานิลค่ะตัวนี้
อืม ร้อน
อันนี้หมักไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะ เราก็เอามานึ่งค่ะ สองซึงเลยนะคะทุกคน
ปิดซะ เอาใส่บ่นี่
วันนี้เราทำกับข้าวหลายอย่างนะคะ เราใช้ทั้งเตาแก๊สและก็เตาถ่านค่ะ เรามาดูซึ้งนี้ค่ะ ซึ้งนี้นะคะก็นึ่ง เอ่อ หมักน้ำค่ะ หมักน้ำเต้าสายพันธุ์ยาวๆอะค่ะ ก็เรียกว่าหมักน้ำแล้วกันเนาะ แล้วก็นึ่งไปได้สักพักนึงก็เอาบวบงูค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ ผักวันนี้เราจะใช้วิธีการนึ่งเอาค่ะ มันค่อยอร่อยค่ะทุกคน นะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ค่ะ ช่วงที่เรารอให้ข้าวสุกนะคะ เราก็ไม่เสียเวลาค่ะ เราก็มาหั่นมะเขือเตรียมทำแกงเขียวหวานต่อเลยนะคะ สำหรับสัดส่วนนะคะ ในการทำกับข้าวในวันนี้ เดี๋ยวสาวขอนแก่นจะให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นชั่วโมงเร่งรีบค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ดูทั้งหมดนะคะ เอามาให้ดูแค่บางส่วนนะ ใส่กะทิลงไปค่ะ วันนี้ใช้กะทิ หนึ่งพันมิลลิลิตร เลยนะคะ และหลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงเขียวหวานค่ะ สีเขียวนะคะ ใส่ลงไปผัดให้หอมเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ใช้หมูหนึ่งกิโลเลยนะคะทุกคน ไม่ถึงหนึ่งกิโลค่ะ ประมาณแปดขีดค่ะ แล้วมะเขือที่เรา เอ่อ หั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เราก็เอามาล้างทำความสะอาด และเราก็เอามาใส่ในหม้อตอนที่หม้อเขา คือหม้อเขาต้องร้อนต้องเดือดนะคะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือเราจะดำค่ะ ถ้าหม้อไม่ร้อนนะทุกคน คือมะเขือมันจะออกสีคล้ำๆดำๆ แล้วมันก็จะกระด้างค่ะ ไม่อร่อยนะคะ ขณะที่เรารอมะเขือสุกนะคะ แม่ก็ทำตำแจ่วบองค่ะ น่าอร่อยไหมทุกคน แจ่วบองสูตรยายดวงแซ่บเด้อ นี่ค่ะ ขอตัดภาพมาที่วัดเลยนะคะ ทุกคนก็มาร่วมกันจัดพาข้าวค่ะ เพื่อที่จะเตรียมถวายพระนะคะ ญาติบางท่านก็ทำเป็นลาบไก่มา บางท่านก็ต้มไก่มา บางท่านก็ เอ่อ เอาผลไม้มานะคะ บางท่านก็เป็นของหวานค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็น เอ่อ ของคนในตระกูลพวกเราทั้งหมดนะคะ ร่วมกันทำมาคนละหม้อสองหม้อค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำบังสกุลหา คุณยายประยูร ผาบสีมานะคะ อันนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เขาจะเรียกว่าทางอีสานทางบ้านสาวขอนแก่นก็จะเรียกว่าหาพาข้าวให้คนที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ ได้มารับประทานนะคะ สองท่านนี้นะคะก็คือคุณยายของสาวขอนแก่นเองค่ะ แต่ว่าคุณยายที่เลี้ยงดูสาวขอนแก่นแล้วก็อยู่บ้านหลังเดียวกันนั้นนะคะ ก็คือคุณยายที่ใส่เสื้อสีโอรสใส่แว่นตานี้ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือยายเพ็งนะคะ นี่ก็เป็นน้องสาวของยายค่ะ น้องสาวของยายที่เสียชีวิตไปนะคะ ก็เป็นน้องสาวคนที่ห้าค่ะทุกคน คุณยายนะคะจะมีพี่น้องเอ่อทั้งหมดจะมีหกคนค่ะ ก็จะมีผู้หญิงล้วนเลยค่ะ คุณยายนะคะเป็นพี่สาวคนโตค่ะ ทางอีสานเขาก็จะทำกันประมาณนี้นะคะ เขาก็หาพาข้าวเสร็จเขาก็จะขุดหลุมนะคะ แล้วก็กรวดน้ำค่ะ ส่ง ส่งข้าวส่งน้ำให้แก่ดวงวิญญาณนะคะ ก็เป็นความเชื่อค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็กรวดน้ำเสร็จก็กลบดินค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราหาพระข้าวเสร็จนะคะ และเราก็ถวายบังสกุลสังฆทานนะคะ พระท่านก็มาพรมน้ำมนต์ในกุฏิที่เราพวกเรารวมกันสร้างนะคะ สร้างให้คุณยายประยูรนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องข้างหน้าอีกห้องนึงค่ะ นี่คือของทั้งหมดที่เรารวมกันเอามาถวายนะคะ เสร็จจากพิธีแล้วนะคะ พวกเราก็มาถ่ายรูปรวมกันค่ะ ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็สาวขอนแก่นจัดทำคลิปนี้ขึ้นเพื่ออยากเก็บเป็นที่ระลึกเก็บเป็นความทรงจำนะคะ เอาไว้ดูนานๆค่ะค่ะ นี่ก็คือญาติพี่น้องของเราในบางส่วนนะคะ เพราะว่าอีกบางส่วนก็คือแยกย้ายกันทำงานอยู่ต่างจังหวัดบ้าง อยู่ทางไกลบ้างค่ะ มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเอาเท่าที่เรารวมกันได้นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับงบประมาณในการสร้างกุฏิหลังนี้นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทค่ะ ยังไม่ทันได้ต่อเติมไฟนะคะ ถ้าต่อเติมไฟก็คงจะหมดไปอีกสักหมื่นกว่าบาทนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย หันหน้ามา บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ภาพโดยรวมนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถงค่ะ แล้วก็จะเป็นหนึ่งห้องน้ำนะคะ ถ้าเช่นนั้นสาวขอนแก่นก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ทุกคนเอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปมากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ สาวขอนแก่นขอตัวลาไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ